นี่เลยครับประรำพิธีครับ ไหว้ครูเนาะ ในวันนี้ครับเป็นวันดีครับนี่เลยครับชมรมลิเกลพบุรีครับจัดให้มีการไหว้ครูครับ แหมตากล้องครับนี่ครับกำลังตะเตรียมนะครับ ก็จะมีคณะลิเกมากมายหลายคณะครับที่จะมาแสดงครับในค่ำคืนนี้เนาะ ตากล้องก็เตรียมกล้องนะครับทั้งถ่ายทอดสด แล้วก็ ถ่ายบันทึกภาพนะครับโอ้โห มากมายหลายตัวนะครับนี่นะครับ ชมรมลิเกลพบุรีครับมา อยู่ตรงกลางเวทีพอดีนะครับกล้องเนาะ นี่ครับโต๊ะสำหรับท่านผู้ชมครับ ในค่ำคืนที่จะมี บรรดาแม่ยกทั้งหลายนะครับก็จะมาให้การติดตามครับในคณะลิเกที่ตัวเองชื่นชอบครับ นี่เลยครับประรำพิธีโอ้โหสวยสดงดงามครับ แม่นั่นแหละครับ ประรำพิธีไหว้ครูครับ ชมรมลิเกลพบุรีครับอื้อหือยิ่งใหญ่ครับ นี่นะครับ ก็กำลังจัดเตรียมงานนะครับ โอ้โหทีมงานครับ ก็มากมายทีเดียวครับนี่เลยครับบรรดา เอ่อ ของขวัญเนาะเป็นกำลังใจครับ ให้กับตัวพระตัวนางครับ นี่เลยครับสาวดนตรีครับเครื่องเสียงต่างๆครับอื้อหือพร้อมเพรียงนะครับ โอ้โหนั่นแหละครับ ของลำมนาดครับ แม่ ยิ่งใหญ่ครับ เวทีเนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังเวทีครับเขามีกิจกรรมอะไรเนาะ อืมนี่ครับ บรรดาลิเกที่มาบ้างทยอยมาบ้างก็ เริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวครับมา สำหรับ เอาไว้ดูแลครับคณะลิเกครับ โอ้โหดีครับแม่ครัวครับอืม ทุกคนก็ต้องฝากท้องไว้กับแม่ครัวนะครับนี่เลยครับอาหารการกินครับ ต้อนรับคณะลิเกต่างๆเนาะ ถ้าใครหิวก็เชิญมาด้านนี้เลยครับ นี่ก็เป็นหลังเวทีเนาะ โอ้โห ให้เห็น ภาพชัดๆเลยครับนี่นะครับ การแต่งองค์ทรงเครื่องครับก็จะอยู่ด้านบริเวณด้านนี้นะครับ บรรดา พระเอกนางเอกต่างๆเนาะ นี่ครับ พ่อแก่ครับก่อนจะขึ้นทำการแสดงครับ ก็มาเคารพบูชาก่อนนะครับ นี่เลยครับ เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ ให้กับตัวเองครับกับทีมงานครับ นานเลยครับคณะลิเกก็เริ่มทยอยมาบ้างแล้วครับ ก็กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องครับโอ้โหเริ่มมาหลายคณะกันแล้วครับ เผลอแป๊บเดียวเนาะทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ นี่เลยครับ ด้านนอกครับ โอ้โหร้านค้านะครับมากมาย แม่ เยอะแยะไปหมดเลยครับนี่ครับ ค่ำคืนนี้ก็จะมีคณะลิเกมาเล่นในชุมชนวัดแบบบ้านๆครับ โอ้โหของกินมากมายครับนี่ครับ อือหือนานแล้วครับ พอค้าก็ยิ้มแฉ่งครับแม่ นี่ก็เป็นของทอดเนาะ ของปิ้งย่างโอ้โหข้าวโพดก็มีครับ นี่เลยครับเป็นข้าวโพดปิ้งเนาะ ทั้งข้าวโพดคั่วข้าวโพดปิ้งก็อยู่ที่เดียวกันครับ นี่ก็เป็นของทอดของปิ้งย่างครับอื้อหือ เห็นแล้วก็น่ากินครับ นี่ก็เป็นวัดแบบบ้านๆนะครับ โอ้โหดูสิครับการออกร้านค้าครับยังก็ตลาดนัดครับ ก็จะมาต้อนรับขับสู้บรรดาพ่อยกแม่ยกครับที่จะมาชม ลิเกคืนนี้นะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ออกร้านกันคึกคักครับ โอ้โหมากมายเหลือเกินครับดูสิครับ อือหือเป็นที่ตื่นตาตื่นใจครับ นานๆจะมีคาราวานแม่ค้าครับ เอาของกินมาส่งให้ถึงที่เลยครับโอ้โห นานแล้วครับแม่ แซ่บๆเด้อครับของกินครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ โอ้โหนู่นแหละครับ เป็นบ้านลมครับ แหมเห็นไกลๆเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็จูงลูกจูงหลานแล้วครับมาชมลิเกครับในค่ำคืนนี้ครับ นี่ก็จะเย็นมากแล้วเนาะ ห้า ห้าโมงกว่าๆแล้วครับจะหกโมงนะครับ นั่นแหละครับ บ้านลมเนาะ นี่ครับพระอุโบสถครับแม่ร้านค้าร้านนี้ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นครับ คงจะแซ่บๆครับอ่าเราก็กลับเข้ามาในเวทีครับนี่คือเวทีใหญ่ครับ บรรดาพ่อยกแม่ยกครับ ก็เข้ามาชมครับ ในเวทีแห่งนี้เนาะ นั่นแหละครับ นักแสดงก็เริ่มออกมาแสดงครับ โอ้โห เสน่ห์ของลิเกเลยครับ ดีมากเลยเนาะ เป็นการแสดงสดครับ เล่นหลุดยังไงก็ยังมีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มครับ โอ้ด้นสดเล่นสดครับ นี่ครับเป็นเสน่ห์ครับ จำบทแม่นแล้วครับ ถึงว่าครับพ่อยกแม่ยกครับ ได้หลงไหลครับ นั่นแหละครับปรำพิธีครับ ผู้คนก็เข้าไปกันเนืองแน่นแล้วครับ ข้างในเนาะ โต๊ะก็ไม่มีว่างนะครับ โอ้โห มากมายเหลือเกินครับวันนี้ครับ ปกตินี่ลิเกเนี่ยจะเล่นกลางแจ้งครับ วันนี้ก็ไปเล่นในศาลา การประเรียนเลยครับ ศาลารวมใจเนาะ นั่นแหละครับ โอ้โห แน่นๆเลยครับ เพราะว่าค่ำคืนนี้เนาะ กลัวฝนจะตกครับ แล้วก็มาเล่นในช่วงฤดูฝนครับ อื้อหือ แต่ก็ดีครับ มาอยู่ข้างในนี่เนาะ เพื่อจะ หลบฝนได้นะครับ แล้วลิเกก็จะเล่นได้ต่อเนื่องครับ นั่นแหละครับ ดาราตลกครับ ตัวพระตัวนางครับ ก็เริ่มออกฉากกันบ้างแล้วครับ นี่ครับสะกดผู้ชมครับ แม่ดูนะครับ นั่งนิ่งใช่แล้วครับ อืม แต่ด้านในนี้รู้สึกจะอากาศร้อนไปนิดเนาะ เห็นพ่อยกแม่ยกก็เอาพัดครับ โบกอยู่ไหวๆนะครับ โอ้โห นี่เลยครับ ของฝากของขวัญครับ สำหรับตัวพระตัวนางครับ อืม กองใหญ่กองโตเลยครับ ค่ำคืนนี้ก็ มีลิเกหลายคณะครับ แล้วแต่คนชื่นชอบเนาะ คณะไหนเนาะ เขาก็จะบอกไว้ครับ ไปตามโปสเตอร์ลิเกก็ติดไว้ตามที่ต่างๆเนาะ โอ้โห นี่แหละครับ เครื่องดนตรีครับ พระทุนโทนนะครับ แหม่ ลำมนาครับ พวกระนาดเนาะ ไม่รู้เรียกยังไงเนาะ ช่างบ้านบ้านบานใจก็น่าจะเรียกว่าลำมนาดนะ โอ้โห ดีครับ แต่ละคณะเขาก็จะมีนักดนตรีมือกลองมือ ระนาดครับ ประจำของเขาอยู่เนาะ เวลาเล่นเขาก็จะเปลี่ยนครับ จะได้รู้จังหวะจะโคนครับของลิเกเนาะ เนื่องจากแสดงสดครับ โดนสดเลยครับ แม่ความสามารถนี่เหลือเฟือครับ เรื่องบทนี่ก็ต้องแม่นครับไม่ให้หลุดเค้าโครงเรื่องครับ นี่เลยครับหลังเวทีครับนั่นแหละครับ บรรดา พระเอกลิเกนางเอกลิเกก็เริ่มแต่งหน้าแล้วครับแต่งตรงองค์ทรงเครื่องครับ โอ้โห ความมีเสน่ห์ครับ เห็นเพชรนี่ระยิบระยับนะครับ ส่วนใหญ่จะแต่งสวยแต่งหล่อครับ ลิเกนี่เป็น อะไรที่เสน่ห์มากครับ นี่นะครับด้านหลังเวทีเนาะ ก็จะมีบรรดาครับ ลิเกคณะต่างๆเริ่มทยอยมาแล้วครับ ก็ขึ้นมาบนเวทีก็แต่งองค์ทรงเครื่องครับ โอ้โหห่อใครห่อมันเลยนะถ้าช่างบ้านๆสังเกตดูครับ นี่ก็เป็นอีกคณะหนึ่งครับอยู่ด้านด้านข้างเลยเนาะ ด้านบนนั่นก็ที่ไม่พอครับนี่เลยครับแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่มุมนี้นี่เองครับ พระเอกนางเอกตัวตลกอยู่นี่ครบนะครับนั่นแหละครับ นี่คือการทำงานเนาะ อีกแขนงหนึ่งครับเป็นศิลปะ ทำให้ผู้ชมนี่ได้ผ่อนคลายครับได้สนุกสนานเนาะ โอ้เยี่ยมเลยครับ นี่ด้านหลังเวทีนะครับ น้อยคนครับที่ได้เข้ามาเนาะหลังเวทีการแสดงของลิเกนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีแต่ ชาวคณะเนาะ นั่นแหละครับหน้าเวทีก็ทำการแสดงไปนะครับ โอ้โหเป็นที่ตื่นตาตื่นใจครับ ในชุมชนแบบบ้านๆเนาะ ได้มาชมลิเกครับนานปีจะมีครั้งครับ โอ้ผู้ชมนี่ก็ทั้งยิ้มทั้งหัวเราะครับ บางครั้งก็ ตื่นเต้นครับตะลึงงงงันเลยครับ กับการแสดงลิเกเนาะดูนะครับ โอ้โห นี่นะครับ เอฟ ซี โดยตรงนะครับ เอฟ ซี จริงๆครับ อื้อหืออย่างเนืองแน่นครับ นี่ครับนักบันทึกภาพครับตากล้องนะ ช่างบ้านบ้านบานใจก็ขอแจมนิดนึงครับ นั่นแหละครับนี่เลยครับ ตัวแสดงครับ ตัวพระตัวนางเนาะ โอ้โห สวยๆหล่อๆทั้งนั้นครับ นี่คือเสน่ห์ของลิเกนะครับ แต่งองค์ทรงเครื่องนี่เป็นที่หนึ่งเลยครับ นี่ครับผู้ชมก็ตะลึงครับ ตรึงผู้ชมเอาอยู่เลยครับ ไม่ขยับไปไหนเลยเนาะ การเล่นสดๆนี่มันเป็นเสน่ห์อีกอย่างครับ โอ้โหครับนี่ครับ เอฟ ซี ครับหลังเวทีเนาะ ว้า สุดยอดเลยครับครับสวัสดีครับนานเลยครับ ตัวพระครับ นี่ก็ตัวนางครับคุยกับ เอฟ ซี ครับ ไปเล่นที่ไหนก็ตามถึงที่นั่นแหละครับ โอ้โหเห็นพวงมาลัยเมื่อกี้ตื่นตะลึงครับ เอฟ ซี เอา ของขวัญมาให้เนาะ ของขวากของขวัญ ชื่นอกชื่นใจแล้วครับวันนี้ นานเลยครับดารายอดตลกอีกคนครับ นี่เลยครับ ของขวัญจากผู้ชมครับ แหมบรรดาพ่อยกแม่ยกครับ โอ้โหนี่ครับ ทั้งดอกไม้ครับ ทั้งของขวัญเนาะ มากมายเหลือเกินครับ เป็นที่ชื่นตาชื่นใจเอ๊ะนี่เลยครับใครเนาะใครเนาะครับ แม่ช่างบ้านบ้านบานใจได้เห็นแวบแรกครับ นี่เลยครับ ดำดงแน่ๆนะครับมานี่เลยครับสวยงามตามท้องเรื่องครับ อ่าเห็นช่างบ้านบานใจนะครับ ถ่ายรูปสักหน่อยสวัสดีครับผมนานเลยครับ ดำดงเลยครับ หรือน้องนุ่นเนาะเนตรชนกครับ แหม่ดังโด่งดังมากครับยุคนี้เนาะไม่มีใครเกินแล้วครับ ทั้งสวยทั้งตลกนะครับแหม่ดำดงนี่ เป็นขวัญใจนะครับของ เอฟ ซี ครับ นี่นะครับเริ่มจะออกฉากกันแล้วครับ ตัวพระตัวนางครับ แต่งหน้าแต่งตาพร้อมเสร็จนะครับนี่นะครับชุดอลังการงานสร้างครับ นี่เป็นเสน่ห์นะครับ โอ้โห ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ครับ หลงเสน่ห์ลิเกไปเลยครับ แหม่เล่นสดนะครับนี่เลยครับกอง กองตะโพนแล้วครับนี่ครับหรือกองลำนาเนาะก็เรียกไม่ถูกครับ